อึ่งอ่างน้อย ลูก เออไปเข้าบ้านกัน เข้าบ้าน
ธันวาแฟมิลี่
สวัสดีค่ะ แม่เกดนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องธันวา แต่วันนี้ธันวาตื่นเต้นมากเพราะว่าธันวาเจออึ่งอ่างเข้าบ้านนะคะ ทุกคนธันวาธันวากลัวไหมกลัว กลัวเหรอ หนูกลัวใช่ไหมเมื่อกี้ใครร้องไห้ ยกมือขึ้น เออธันวาร้องไห้กลัวอึ่งอ่างใช่ไหมเออตอนนี้อึ่งอ่างอยู่ไหนอึ่งอ่างอยู่ไหนครับ อยู่ไหนชี้ดิ อยู่ตรงไหน ตรงนู้นเหรอไปเดี๋ยวเราไปดูกันไปดูกัน นี่นะทุกคน เมื่อกี้คุณแม่ไล่ไปแต่ว่าเจ้าอึ่งอ่างน้อยเขาก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะ เออเขายังอยู่นี้ทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวแม่เกดจะเอาไม้กวาดออก ตรงไม้กวาดนี่ จ๊ะเอ๋ อึ่งอ่างน้อย นี่ทุกคน เขาอยู่ตรงนี้นะ นี่ อยู่ในที่ตักขยะ <laughs> อึ่งอ่างน้อย ยังไม่ไปไหนนะคะ นี่ธันวาเห็นธันวาตื่นเต้นมากไปเดี๋ยวเอาอึ่งอ่างไปไว้ตรงนู้นไป นี่ต้นไม้เอาตรงไหนดี เอาตรงนี้ดีกว่าเนาะ ไปเลยอึ่งอ่าง ลูก เออ ไปเลย เดี๋ยวเขาก็จะกลับธรรมชาติของเขานะคะ เขาก็จะอยู่ในแถวๆต้นไม้นะคะ นี่ท่านว่า <laughs> ทำไมทำหน้างั้นอ่ะ หืเออ ปล่อยไปแล้วอึ่งอ่างไปแล้ว อึ่งอ่างอยู่ตรงนู่น แต่อึ่งอ่างไม่ค่อยเดินเลยนะ ไม่รู้ว่าเจ็บขาหรือเปล่าใช่ไหม อืม ไปเข้าบ้านกัน เข้าบ้าน เออเราช่วยอึ่งอ่างเรียบร้อยแล้ว เก่งมาก และนี่นะคะทุกคนก็เป็นคลิปที่คุณแม่ถ่ายเมื่อกี้เลยสดๆเลยนะคะ นี่ธันวาเห็นอึ่งอ่างใช่ไหม อ่าสำหรับคลิปนี้ธันวาขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายกันบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้น้องธันวาด้วยนะครับ